โอเคครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำสินค้านะครับ เป็น Apple Watch Series หก นะครับ ตัวนี้มัน สี่สิบ มิลตัว จี พี เอส Cellular นะครับ เป็นตัวล่าสุดนะครับ ให้ดูสภาพก่อน สภาพนี่สวยมากครับ ตัวนี้ประกันเหลือถึงเมษาปี สองห้าหกห้า คือปีหน้าเลยนะครับ นี่นะครับ Cellular จะมีปุ่มแดงอย่างนี้นะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากครับผม ตำหนิไม่มีเลยนะครับ ตำหนิเสียหายไม่มีเลย อุปกรณ์แท้ยกกล่องนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่สุขภาพแบตหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติด iCloud นะครับ เครื่องสวยครับตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็คือสามารถจะลิงก์กับซิมเราได้นะ เป็น eSIM นะครับ ใครที่ไม่เข้าใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้สำหรับตัว cellular นะครับ สวยนะครับตัวนี้จอติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ Apple Watch Series หก สี่สิบ มิล จี พี เอส Cellular ครับ ตำหนิไม่มีครับ ไมค์ลำโพงทุกอย่างปกตินะครับ จอสวยๆเลย body สวยกริบเป็นสี space Gray นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ขายให้ราคาพิเศษนะครับ ให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้ในช็อปยังมีขายอยู่นะครับ ถ้ามือหนึ่งอยู่ประมาณ หนึ่งหกเก้าร้อย ประมาณนี้นะครับ มือหนึ่งนะครับ คืออันนี้สภาพไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยครับผม เพราะว่าตำหนิไม่มีเลยครับ ดูนะครับนี่ ให้ดูกันแบบชัดๆ สี่ เค เลย ตำหนิไม่มีเลยนะครับผม ตัวนี้สายแท้ทุกอย่างแท้หมดนะครับ สายชาร์จมีครบ อุปกรณ์ยกกล่องนะครับ แบตเตอรี่ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ รีเซ็ตได้ตลอดไม่ติด iCloud นะครับ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์มีให้ครบครับผม นี่นะครับ สายอะไรมีให้ครบนะครับ กล่องมีครบทุกอย่างมีครบครับผม ก็สนใจทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขายให้ราคาพิเศษนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ถูกกว่าช็อป สี่ห้าพัน เลยนะครับ ประกันเหลือเต็มเกือบเต็มปีครับผมนี่ ถึงเมษาปี สองห้าหกสี่ นะครับ ซีรีส์ หก สี่สิบ มิล cellular นะครับ สี space Gray นะครับผม โอเคนะครับ ใครสนใจก็ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับสำหรับตัวนี้นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ